กิตติศัพท์เกริกไกลในสากล สร้างผล บัณฑิตผู้กฤษธรรม
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นดิ่ง แนบเพื่อสถาบัน มุ่งอนาคตรุ่งเรืองประเทืองธรรม ส่งผลนำพุทธศาสตร์สู่จุดหมาย ศาลายาสถานที่ใหม่มหามกุฏ
มหามกุฏ
ไม่สิ้นสุดเพื่อเป็นแหล่งของการศึกษา สถานกว้างใหญ่รองรับเพื่อประชา เจริญปัญญาทั่วฟ้าประเทศไทย
ศาลายาสถานที่ใหม่มหามกุฏ มหามกุฏ
ไม่สิ้นสุดเพื่อเป็นแหล่งของการศึกษา
สถานกว้างใหญ่รองรับเพื่อประชา เจริญปัญญาทั่วฟ้าประเทศไทย มหามกุฏราชวิทยาลัย ยั่งยืน ตลอดไป